เดี๋ยวเราทักทายกันซ้ำๆกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
เราจะมาทำคลิปแต่งหน้า
เจ้าของบ้านหายทีนะคะ
วันนี้
กันวันนี้
เดี๋ยวก่อนดิ
เราตื่นเช้ามาเสียงไม่มี
ตื่นเช้าหรือตื่นเช้า
ลืมตา
ตื่นเช้าจ้ะเสียงไม่มีจ้ะเพราะว่าเมื่อวานร้องเพลงเยอะ
หายไปไหน เมื่อวาน
เมื่อวานเป็นนักร้อง
ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครนะ
เสียงแบบ
ใครบ้างไม่รู้นะคะที่เรากอดไม่ไปแล้ว
ใช้เยอะเกินไปเสียงมันก็เลยแบบ
เฉพาะคนนี้อ่ะ
ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ
เฉพาะคนนี้อ่ะ
ก็ยังอยู่บ้านน้องบัวหอมอยู่ตรงนี้อยู่นะ
กินไหม
กินไหม
จะกินไหม
สองคนนี่แหละเหมือนกันแหละ
จะกินไหม
กินไหมแทนข้าวเมื่อวาน
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะตอนเช้าพี่อิน
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
ดู
สวัสดีแอบไป
ดิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่องทิพย์นะคะ
เอามานั่งนั่ง
สวัสดีจ้าน้องแป้งเช้าๆเลยวันนี้
แอบไปปิดคลิป
โสดยิ่งกว่าปลามะนาวนึ่งค่ะ
เจ้าของบ้าน แอบไปปิดคลิปไกลมากเลย
โสดยิ่งกว่าปลามะนาวนึ่ง
ไม่คือ
นะ
ก็ยังหน้าขาวๆอยู่
เมมมันจะเต็มแล้วเลย เนี่ยทำยังไงยังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย
นะฮะสวัสดีจ้าเจ้าของบ้านจ้า
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรไกลขนาดนั้น
สวัสดีทุกคนค่ะเอากล้องไหน
ไปปิดคลิปจ้าไกลเลย
มานั่งนี่เอว
มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ
เดี๋ยว ต่อ ไป
วันนี้น้องแป้งจะแบบแต่งหน้านะคะ
แต่งหน้าโชว์ทุกพี่ทุกคน
ทุกคนต้องแต่ง
แต่งไม่แต่งก็สวยอยู่แล้ว
แต่งหน้า
อโลเคิน
เรียกว่าสวยแบบธรรมชาติจริงๆ
เดี๋ยวไม่เอาแก้มของเอา
ขอบคุณค่ะ
ใช่
แก้มของมันเมื่อวานนะ
นี่คนนี้เมื่อวานนี่แบบว่าเฮ้ยทำไมหน้าหนูจืดจังจืดจังใส่เอา
ใส่เอา
ที่แท้ในกล้องเนี่ยจืดแต่พอข้าง
นี่
อ๋อ
นอกนี่โป๊ะเลย
เนอร์
แต่ไม่รู้นะ
ถ้าแต่มันมีไฟมีอย่าง
อันนี้ไม่กันใส่ ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งเหรอ
มาใส่จ้ะ มาหัวเอฟซีนั้นส่งมา อะไรป๊อป
มันมีหลายแนว
เป็นเดินหลามัน
คือโบของอันนั้นจะมีเอาเหมือนกันนะ
อันเสียบมันเนาะ
เดี๋ยวน้องแม่ก็จะถ่ายคลิปก่อน
มันมีอ่ะ
คือมีหนูกันหมดอ่ะ
ก็เอามาเซฟหรอ
ถ่ายคลิปกันทั้งวันได้ ไอบีบอกใครคือต้องเฮาอยู่
มาแหละ หมอมันกัน
ถ่ายแต่คลิปกันเนี่ย
มือก็ไปที่เห็ดแบง
หมออยู่เซ่โอ้ตัวยังเป็นรีวิวใช่ไหมเอียแต่
นัว
แค่มันอ่ะ ฮะ
ตื้อให้นุ่มไหน
ตัวอยู่ตั้งแต่แค่มัน
สวัสดีเจ้าหน่อย
สวัสดีค่
อ๋อ
สวัสดี
ะ
ก็ว่า
ค่ะสวัสดีงามๆหน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสด
อ้าวเจ้าของมันมานี่
ีตอนเช้า
ต้องนางเปง อีตั้งนี่เลย
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่เห็นพี่
เห็นไหมเห็นแต่หัว
เขาเรียกเยอะก็เลยเรียกตาม
อยู่ตรงนี้
อะไรว่าไงนะ
บ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงนะ นางอะไรยังนะ
นางเปียง
นางเปียง
นั่งแป้ง
ชัดไปไหมอันนี้
เปียง
ชัดไปไหม
เปียง
อันนี้ชัดไปไหม
สวัสดีนั่งเปียงค่ะ
โอ้กล้องอันนี้ไม่สดเลยเนาะ
เห็นพี่เขา พูดบ่อยก็เลยปิดปากกันนางเปียงแล้วนะคะ
นางเปียง
น่ารัก
แล้วก็อีก
โอ้
ดีเอา
อันก็
พี่ตกลง
ไปข้างเนาะ
มาดามแป้ง
เราจะแต่งหน้าหรือว่าเราจะกินปูดองกันคะเนี่ย ก็เอามาใครยังไม่ได้แต่งก็จัดไปค่ะวันนี้
วันนี้แต่งหน้า
ไปค่ะ
ไปเลย ก็นิ่งแหละไม่มีอะไร
อ๋อมี
แบบ
หมด
บัวหองแต่งแล้วเหรอวันนี้
แต่งนิดนึง
โอ้ยคิดว่าแต่ง <laughs> แต่งอย่างอื่น
แต่งนิด เดี๋ยวหมดตลาดเดี๋ยวบอกเจ้าของ
เดี๋ยวคนแห่ไปซื้อ
เฮ้ยน้องทิพย์ไม่ทาเหรอ
เดี๋ยวบอกเจ้าของเขาด้วยนะคะ
คือโก
แต่งไหม
ทาไม่ได้อะ <laughs> ไม่ใช่ครีมแบบนี้
อ๋อไม่ใช่คลิปแบบนี้ อ๋อได้จริงอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
คือแบบเคยทาแล้วมันแพ้อะอันนี้มันใช้ไม่ได้
โกโก้ มัน
อ๋อก็แล้วแต่บางคนเนาะมีแค่นี้เลย
อืม ใช่
แหละ
ไม่สั่ง
โอ้อุเดใส่โม่มาละได้หายมาละ
ใส่โม่ไปเลยโม่อะ
เอาอะไร
แค่นี้แหละค่ะ
คือนาเนี่ยแพ้ง่ายมากนะ
เออ
ใจยังก็หยับ
อ๋อ
ดูหน้าดิเป็นสิวหมด
แต่เหมือนเร็วนี่
แค่ไงเหมือนกันใช่
หายกันนะแต่ก่อนนี่
แต่ก่อนมีสิวมา
ตอนสมัยก่อนนะ
นั่นแหละอันนั้นแหละว่ามัน
<laughs> ปัจจุบันสมัยก่อนนะ
คิ้วพี่ที่มันหนาอยู่แล้วเนาะมันไม่เขียนไปแล้วนะ
ดีแล้วอันนี้
อ๋อเดี๋ยวโอ้ปัง
หนาอยู่อันเนี่ย
รู้สึกเลยว่าเมื่อคืนมาเขานอนลึกกันเนาะแล้วก็แบบน้าก็เสร็จวินวินวินเนี่ยวันนั้นนะ
อะไร
<laughs> ไม่แต่งหน้าตัวโลกเอาติดกันล่างหน้าเฉยๆกันเนี่ย
แต่งหน้าแต่งต้องกันเลยสองคนจะได้มีเพื่อนไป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 เอามาเร็ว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 
แต่ง
ไปเอามาเดี๋ยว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 
คือ
คือ
คลิปนี้จะเป็นแบบนั่งแบบมาสายบล็อกเกอร์ไงแบบ
กล้องคนเดียวแล้ว
ใช่
แล้วก็แบบอนาคตไม่รู้ว่าเราจะแบบออกสายนี้ไป
อยู่กับ อยู่กับสาวๆก็เป็นแบบนี้แหละ
เมาท์มอยกันไป
<laughs> เมาท์มอยแต่งหน้าเมาท์มอยกันไปแบบนี้แหละ
คลิปแบบนี้หาชมยากเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
อันนี้นานๆทีนะคะ
พี่ทำไม ตื่นเช้าจังอะตื่นมาไม่เห็นแล้ว
ตื่นไม่เห็นแล้วตื่นมาเหลือ 3 คนนะคะนี่
ตื่นตอน 6:30
โอ้ 6:30
อ๋อ6:30ก็ก่อนหน้า
นิดนึงอ่ะ
<laughs> โอ้ก่อนนิดนึง
ก่อนนิดนึง
เรา7 โมงใช่ไหม
ก่อนนิดแค่นี้
นิด <laughs> นิดหนึ่งหนึ่งวิเขาลงมาแล้วก็ตื่น
ตกลงวันนี้เราจะไปอาบน้ำไหมเนี่ยแต่งหน้าแล้วไปอาบน้ำกันบอก ไม่ใช่อาบแค่ตัวเลยหน้าไม่ต้องอาบแล้ว
<laughs>
ก็หัวก็จมแค่นี้ไง
มีแบบนี้ด้วย
น้องทิพย์ไปด้วยไหม
ไปแช่น้ำพุร้อน
ไปด้วยไหม
ไปแค่น้ำพุร้อนกันเนาะพี่เนาะ
พูอะไร อยากไปอยู่มีเส้นตั้งเมื่อที่เพื่อนนั่นแค่ไหน
ก็ อะ
เพื่อนเขาเนี่ยแค่ไหน
ไม่ใช่หน้าก็แต่งไว้ก่อนเถอะแล้วก็แค่แช่ตัวก็พอแล้วเนี่ย
ก็เนี่ยแช่แค่นี้ได้ไหมคะ
จะ
โอ้ยแช่แค่นี้
แช่แค่นี้พอไก่โอ้ยจะไปไหว้ทั้งหัวเหรอจ๊ะ
ไปได้ใช่ไหม
ไป
ร้อน มีแพลนจะไป
ไปไปไป
เนาะ
อืมเพราะว่าวันนี้ต้องกลับไปประมาณ เที่ยงอ่ะเพราะว่า
อ๋องั้นก็พอดีเหมือน
ต้องไป
เหมือนกันอัน
กันเนี่ย 11
เหมือนกัน
นี้ก็ 11
โมงก็กลับ
นั่นแหละ
โมงเดี๋ยวก็
แล้ว
ไปกับพี่ใหม่ไม่ได้แล้ววันเนี้ย
ฮะ
ไปกับพี่ใหม่ไม่ได้เมื่อวานจะไปแบบ
อ๋อพี่ใหม่ใช่ป่ะ
นั่นแหละ
อ๋อคิดว่าพี่เหม
โอ้ย
ย
ไม่ใช่ไปกับพี่ใหม่ไม่ได้
จะไปตะกี้เหล็กไรอะตะกี้เหล็ก
เหมยท่าขี้เหล็กเขาใส่อะไรต่อวะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อ่ะลืม
อะไร
พี่ เราลืมตัวเขาใส่
<laughs> อันเนี้ยมา
มีหมันเก่งเหรอมีหมันเก่งก็อันนั้นอยู่บนไป
อ๋อเหรอ เออเนี่ยหน้าสดสดสดเลย
น่าสด
ผู้หญิงเราอะเนาะก็แบบเวลาแบบอยู่ด้วยกันก็ประมาณ
อืม
แต่งหน้าแข่งกัน
นี้
แต่งหน้า
เมื่อกี้น่าจะยังไม่ต้องแต่งแล้วก็ค่อยมาแข่งกันเนาะแล้วใครจะเขียนคิ้วใหญ่กว่ากันเนี่ย
คือแต่งหน้าก่อนออกบ้านน่ะ แต่งหน้าก่อนออกบ้านกัน <laughs>
อันนี้ใหญ่มากอะ
เราก็จะแต่งหน้าก่อนเห็นเขาแต่งหน้าไม่ได้เราก็แต่งหน้าก่อน
อยู่เพื่อน
แต่งเลยแต่งเลย
แต่งแล้ว
แต่งแล้ว
ไปอันนั้น
ปิง <laughs> มีคิ้วขึ้นมาแล้ว
ปริงปิงปิง
สวยแล้วนะ
ทั้งหมด สวยแล้วค่ะ
ตอนนี้เป็นใครไม่รู้
อัน
<laughs>
เมื่อกี้เป็นใครไม่รู้ตอนนี้เป็นตัวจริงแล้วค่ะ
นี้แปลงร่าง ค่ะ
นี่
อันนี้
เนี่ย อันนี้แต่งก่อนเขา
โอ้ยหน้าไม่ไหวแล้วหน้าสมมาก โอ้
นี่แต่งหน้าแล้วนะวันนี้
น่าสมมาก ไม่ใช่อะไรเป็นกล้องของคนอื่นนี่ประมาณนั้นเดี๋ยวกล้องตัวเองเนี่ย
โอ้ย
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
สวดมนต์อยู่ผู้เดียว
<laughs> วิ่ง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  <laughs> เสียวเสียวน้องหมอ
โบหองผู้เดียว
เดี๋ยวยิ่งอายนะยิ่งเขาอาย
ใช่จ้ะนี่เราแต่งหน้ามีคิ้วกันแล้วนะคะสาวๆก็เป็นแบบนี้แหละแต่งหน้าเมาท์มอยกันตรงนี้นะคะ
ยิ่งเกิดเลย ยิ่งเกิดเลยนะ จบแล้ว ดูได้นะคะอะไรนะของนางเปียงกับเนี่ย
อะไรคะ
ก็กระเป๋า
อันนี้คิดเผื่อแล้วก็เมื่อวาน
เครื่องสำอาง นี่กระเป๋าเครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
โบหองก็ไม่เอาไปใช่ป่ะเราก็ยกอันนี้มาให้ไปเลย
มาเราดูเครื่องสำอางของน้องแป้งหน่อยมีอะไรบ้างน้องแป้งใช้แบบ
อะไรรีวิวกระเป๋าเครื่องสำอางรีวิว
คือใช้แบบจริงๆอ่ะทุกวันอ่ะใช้แบบจริงๆคืออะไรบ้างเอาออกมาสิละชิ้นให้ดูหน่อยค่ะ
ก็ ทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ทั้งหมดนี้
ใช้ทั้งหมดเลยเหรอ
อยากไปที่ไหนทั้งหมดนี่แหละค่ะ
อยากถ่ายที่ไหนถ่ายเลย
คือมันมีลิปสติก
ลิปสติกอันนี้มันยัง
ยังมีอีกเพียบเห็นแก้มบอกน้อย
คือเราจะดูแบบว่า ยูทูบเบอร์ชื่อดังของเชียงตุงใช้ของแบรนด์อะไรบ้างแบบนี้ไง
เราจะใช้ตามนะ
อันนี้ก็แค่นี้
<laughs> มีแบรนด์อะไรบ้าง
ออกมาทั้งหมดเลยเนาะ
คืออันนี้พุงพิงมุ้งมิ้งมากอันนี้แบบเหมือนเด็กๆอ่ะ
อ๋อ ไม่เคยใช้
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> เห มือนเจ้าหญิง <laughs> เหมือนเด็กๆเหมือนเจ้าหญิง
อย่าพูด
อันนี้อันที่ใช้นะคะ
พรีเซนต์เดี๋ยวขาดตลาดนะ
ก็
ใช่เดี๋ยวขาดตลาดนะคะเชียงตุงไม่มีขายด้วยนะ
แค่นี้ค่ะ
อันนี้ฝามันหายกันไหนเนี่ย
อันนี้เป็นเมเบลิน
มัว มัว
อันนี้เป็นน้ำหอมของน้องแป้งใช้นะคะ
อันนี้มันสั้นมากเลยเมื่อก่อน
น้ำหอมมีเยอะ
คือ
ใส่
มาก
คิดว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังเขาอาจจะใช้ของแบรนด์แบบแพงๆแบบเนี้ยจริงๆก็ใช้แบบพื้นๆธรรมดาธรรมดาที่แบบ
เฮ้ยแค่นี้แหละค่ะ
ซื้อได้ตามตลาดเลยนะคะ
เฮ้ยของแพงไม่ได้คือแบบเคยไปซื้อมา
แพง
ใช้ละ
แต่ซื้อมาใจเอามาแบบรอออกที่เนี้ย
เออ
อ๋อ
เออ
น้ำผึ้งผัดเซลล์เปล่า
คือ
โน
<laughs>
อะโล
เซลล์ทำให้หน้ารอด
คือหน้าเราแบบ
ใจแบบมันไม่ถูกของ
หน้าเก่าออกไปไง
ไม่ถูกของแพง
แพงไง
อ๋อ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วจะไม่เปลืองเงิน
ดีแล้ว
โลโลโอ
<laughs>
ไม่ประหยัดเงินนะ
อันมัดผมเนาะโลโลโลอย่าไปต้อยหนักโล
อันนี้คืออะไรอะน้องแป้งอ๋ออันนี้คือการนิเย่เซ
อันนี้เซรั่ม
เซรั่ม
รั่ม นี่น้องแป้งใช้แบบนี้นะคะ
แค่นี้
อันนี้ก็คือซื้อได้เซเว่นนะคะ
ใช้ได้ทั้ง
อันนี้
อันนี้ก็กลางคื
ตัว
ใช้ได้ทั้ง
อันนี้
น
ตัว
ครีมนะคะกลางคืน
อันนี้เป็น
กลางวัน
มีกลางวัน
อันนี้ก็น้องที่ว่าใช้อยู่อันเนี้ย
กลางวันก็
กลางวันกลางคืนนะคะการนิเย่ แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้สีตา
สีตาก็เล็ก
แค่นี้แหละเรามีแค่นี้เลยดูของน้องโบฮองก่อน
ชอบสีแบบนี้
อันนี้
<laughs> เอามันเปรียบเทียบกันดูของน้องหมอ
อลังการมาก
ของเรา
<laughs>
ไม่ใช่แบบที่ใช้แบบเนี้ยพกพาเดินทาง
แต่ก่อนเขาอาจจะเป็นคนลำบวงไหมลำบวง
ลำ
ละมงอ่ะ
ว
แม่ลำบวงก็ต้องแต่งหน้าแบบต้องมีแบบจัดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
เป็นสาวก่อน แม่ละมงให้เนอ
เนอไทยาเตอร์โอ้
อย่าติด
ย
อันนี้ก็เป็น
ไป
อันนี้ไงผามันไม่เป็นยูโรบัมนี่
แบบ ครีมอะไรเนี่ย
อันนี้แบบเหมือนแบบ แบบให้มันติดทนนานประมาณนี้แล้วก็เราใส่รองพื้นแล้วก็ทาอันนี้ลงไปแล้วก็มันจะ
อ๋อ ไม่เห็นใส่เลยเมื่อกี้ไม่เห็นใส่เลยใส่อยู่เหรอ
ใส่ แต่ว่าไม่มีใครสนใจเรา
อ๋อ
เออ
นี่ก็น้ำหอมใช่ไหม
อันนี้ก็น้ำหอมแบบน้ำหอมนี่อันนี้สำหรับเดินทางแต่ว่าถ้าแบบอยู่ที่บ้านมันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ขวดเล็กขวดน้อยเนาะ อืม น่าจะแพงนะเนี่ยใช่ไหม
เออกุซี่อันนี้
นั่นแหละ <laughs> ยังรู้ยี่ห้อแล้วนี้แพงสุดแล้วเล็กสุดแหละ
ในหอมบาง เล็กสุดแต่แพง
คือแบบ
แต่แพงสุดนะ
ให้มันติดไปทั้งวันไปเลยอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ
ใช่อันนี้เกรดทั้งวัน
กินมันดูหน่อยเอาผ้าห่มก็ได้
เอาผ้าห่มก็ได้ เอาผ้าห่ม
<laughs> โอ้หอมเดียวนะ <laughs> ไม่เดาเนอะ
ไม่ต่างกับอะไร น้องหอมหนุ่มอะไรสักอะไร
ลองเป็นลองเป็นลอง
เป็นรอง
เป็นรอง
ของ
อันนี้สีเล็บมือใช่ไหม
สีเล็บ
สีเล็บ
หอมเนาะแต่ว่าตอนนี้เราจะ
หอม
เดี๋ยวไปทาปากกันแย่นะ
กินข้าวเราไม่ต้องทา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษ
ก็แค่นี้
แค่นี้นะคะ
โอ้เครื่องสำอาง
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็
น้ำหอม
หอม
กุซี่อีกแล้ว
เครื่องสำอางที่ใช่
ไม่ใช่
มันจะ
ไหม
ตามเซเว่น
เอียงก็อันนั้นนะอันนั้นดาราเขา
ตามเซเว่น
เซ็กซี่
โฆษณาเนาะ
ประมาณนี้
ใหม่อ่ะยังไม่
ซื้อได้ตามเซเว่นเนี่ย <laughs> พี่อ้ำ
โอ๊ย
เซ็นเซอร์ให้ด้วยเซ็นเซอร์ให้ด้วย
<laughs> ตาได้ออกให้ตาได้ออกให้
มีแค่นี้ค่ะ
ลืม ตัว
แล้วก็อันเขียนคิ้วก็จะใช้เป็น
เรียกประจำเรียกประจำ
อันนี้อะไรอ่ะน้องแป้งชอบแบบมุ้ง
ที่มันเป็นแป้งนะ
เป็นเพื่อนจะอยู่ไหม
มิ้งมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ
มุ้งมิ้งอันนี้ก็เป็น ลิปสติกที่เป็นน้ำมันเนาะแล้วก็แบบ
น้ำมันเหรอเออมุ้งมิ้งมากอันเนี้ยแปลกตรงนี้แหละแปลกตรงนี้แหละ
แล้วก็
เอออัน
ที่แบบ
ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหม
นี้สวยมาก
เออ
ขนาดมันแตกแล้วก็ต้องไปแบบต้องไปไม่ยอมให้มันแตกอ่ะต้อง
มีแน่มี
เหรอ
แบบเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนกระจก
ไปเปลี่ยนกระจกเหรออ่า
มาใหม่ เปลี่ยนแค่กระจกมัน
ไปซื้อใหม่กับเปลี่ยนกระจกอันไหนแพงกว่า มันไม่มีให้ซื้อแล้วใช่ไหม
ไม่มีให้ซื้อแล้ว
เอา
แล้วก็แบบ
น่าจะเป็น
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่แบบสหรัฐอเมริกา
มันน่ารักดีอะเนี่ย
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อที่ไหนมา
รัสเซีย
แล้ว
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
อันนี้ก็ส่งจาก ที่นู่นนั่นแหละ
เขาส่งมา
โอ้
FC
FC ส่งมาให้เหรอเนี่ย สวยปะ
เขาน่าจะห่ออย่างดีส่งข้ามประเทศยังไม่แตก
น่ารักอ่ะ นี่
ใช่
โอ๊ยไปเอาด้วยตัวเอง
ไปเอาด้วยตัวเองได้เหรอ
อันนี้ก็จะเป็น
ดีโอ้ยลิปสติกทำไมสีแบบเนี้ย
โอ้โห สีม่วงอะถ้าทามาก็สี
แต่สีนี้สวยมากเลยนะ นี่
เคยทาไหมอ่ะเคยทาไหม
คือทาเมื่อวานเรายังทามาอยู่เลย
เหรอ
ไม่รู้อะรู้ไม่ออกสีมันชมพูชมพูก็คล้ายกัน
โอ้สีแบบ ลิปสติกก็มี
อันนี้ก็
อันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นลิปมันแล้ว
ลิปสติก
มัน
ก็
มันอีก
ลิปสติกอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้
อันนี้มีแต่ไม่ใส่ใช่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ค่ะ
อ้าว
หนักตา
แค่แบบไปงาน
รายงานเฉยๆ อันนี้ก็เป็นรองพื้น
รองพื้น
แล้วก็ อันนี้เป็น
แก้มแดง
แก้มแดง
แก้มน้องนางนั่นแดง
อันนี้แก้มแบบออกสี
ส้ม
ส้มๆหน่อย
อืม โอรสโอรส
ประมาณนี้เนาะของยูทูบเบอร์ชื่อดังเรานะคะ
โลโล ก็
<laughs> ยู
ดัง
เป็น
ทูบเบอร์ชื่อดัง
ดังดังในเชียง
ไม่ใช่ถึง
ของ
ตุงไง
ขนาดนั้น
เชียงตุงนะคะ
ไม่ดังในเชียงตุงไง
คือ
ดังในเชียงตุงของเราไง
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็เป็นชาวบ้านอย่างแบบ
ถึงท่าขี้เหล็กด้วย
เขานั่นแหละ
<laughs>
เออ
จ้าตัว
ก็ในประเทศนี้ไง
ใครอยากใช้ตามสามารถไปหาซื้อได้
รัฐฉานไง
ใช่
สามารถซื้อตามน้องแป้งได้นะคะเนี่ย
จริงๆ จริงๆถ้าเป็นดาราหรือยูทูบเบอร์ชื่อดังหรือเป็นไอดอลแบบเนี้ยเขาก็ต้องค้นแบบนี้แหละเขาชอบใช่เขาชอบค้นแบบใช้
เหรอ
ว่า
แบบเขา
คนแบบ
มีอะไร
ใช้อะไร
นี้เนาะ
บ้าง
กันบ้าง ดาราเขาใช้อะไรกันบ้างทำไมหน้าขาวจั๊วะแบบนี้แบบนี้ไง
จั่วเลยเนาะ
เขาก็อยากใช้
มันอยู่
<laughs>
ตาม
ที่แบบ
มันก็อยากจะใช้แบบ
พื้นผิวของเราเนาะ
นั่นแหละ โอเคนะคะ
อันนี้ยัง ลิปสติกนี่ยังน้อยนะคะเนี่ย
ยังน้อยเหรอยังอยู่บ้านอยู่เหรอ
ยังน้อย
เห็น
ยัง
โอ
ว่ามี
ไว้สำหรับ้เดินทางที่แบบอันนี้
อืม
นี่กระเป๋าอันกระเป๋านี่มีถึงเสียนะ
<laughs>
โอ้กระเป๋าอันนั้นอะ ไม่คิดก่อน
คิดก่อน
จะพูดยังไงดี
เอาตามสะดวกเลยนะคะ แต่จะถามก่อนนะคะ ว่า คือเมื่อวานน่ะที่เราได้มาเจอยูทูบเบอร์เยอะแยะ เรารู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงเป็นกันเองบ้างไหมแบบนี้อ่ะ
โอ้โหกันเองมากอ่ะ
<laughs>
แรกๆก็รู้สึกตื่นเต้น ก็เหมือนคุ้นเคยอะแบบก็เหมือนดูแต่ตัวจริงไม่เคยเจอแต่ว่ารู้สึกแบบว่าคุ้นเคยที่เราดูคลิปกันมาแบบก็ดูกันทุกๆคนอย่างนี้ไงก็เลยแบบมาเจอกันแล้วก็เหมือนเราเคยเจอกันแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าเห็น
เออ ใช่
แบบ
คลิป
เนาะ
ก็ดูคลิปแล้วก็โอ้ก็เหมือนแบบเรา
คนนี้ก็เคยเห็นคนนี้ก็เคยเห็นใช่ไหม
เหมือน ชินแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอกันแบบตัวจริงๆก็บางคนก็แบบ เหมือนมีใครบ้างอ่ะไอ้ที่แบบไม่ค่อยคุยกันแบบสนิทเหมือน
หอมหนุ่มไงหอมหนุ่ม <laughs> หอมหนุ่มไงไม่
<laughs> อันนั้นสนิทเกินนะ
เคยคุยเลยไม่เคยคุยไม่เคยคุยมาก่อน
มีอะไรนะบูฟอง
เออฟอง
แล้วก็นวลหล้า
เออเป็นนูล่า
แล้วก็อัน
เอาเมื่อกี้ถามอะไรกันมาไม่รู้
อะไรนะ
ถามว่าพี่เขา
ผมสั้นๆนั่นอ่ะ
ผมสั้นๆอ๋ออามนนท์
น้องอำนนท์มีแค่สามคนเนี่ยไม่ค่อยคุยกัน
ไม่ อ๋อ
นอกนั้นเนี่ยโอ้โหอย่างกับสนิทกันมาชาติที่แล้ว
เฮียเลย
ชาติที่แล้ว
<laughs> มันกันสนิทกันนานมากนะ
คืออีกอย่างหนึ่งยูทูบเบอร์เราก็เหมือนแบบว่าเชียงตุงเราเนาะก็เหมือนมาต้อนรับยูทูบเบอร์ท่าขี้เหล็กนี่แหละที่เรามาคืออยากจะเจอไงแล้วก็คือเคยเห็นแบบคลิปผ่านๆเหมือนกันแหละแบบว่าเอ้ยอันยูทูบเบอร์ท่าขี้เหล็กมีด้วยพี่ชื่อพี่เหมยอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มี
อืม
แฟนคลับแฟนคลับก็แนะนำถ้าไปท่าขี้เหล็กตอนเมื่อไหร่แบบเนี้ยไปหาน้องเหมยน้องเหมยก็อยู่ที่ท่าขี้เหล็กนั่นนี่นั่นเขาก็ให้เราไปเราแต่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกันโดยส่วนตัวเนาะก็แค่รู้จักคลิปกันเฉยๆเออ
อืมได้ดังๆอืม ใช่มา ทีนี้มาตรงนี้แล้วก็ไปไหนมาไหนก็คงจะ
ก็เลยอยากจะมาถามความรู้สึกแบบว่าที่ได้มาเจอยูทูบเบอร์
ใช่
แบบเชียงตุงนะมีเยอะมากเออแต่ที่แบบเชิญมาได้ก็
ใช่เชียงตุงเยอะมาก
ประมาณพอสมควรอยู่นะแล้วก็อีกจะทำอยู่ก็แบบโอ้โหแบบไม่ได้เชิญก็ประมาณ10 กว่าคนนะ
อืม เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มทำก็เยอะเหมือนกันเนาะแต่ว่า
ใช่จ้ะ
เหมือนไม่ค่อยเหมือนรุ่นแรกๆอ่ะ
เออ
นะเหมือนยังไงอ่ะเออ
เบิกนะ บุกเบิกนะ
เออ รุ่นแรกๆแล้วน้องแป้งเป็นไงบ้างเมื่อวานได้เป็นพิธีก
พิธีกรอย่างดี
เอาพี่ดีกว่า
รใน
ไม่คิด
เลยนะ
งานนะ
เลยตอนแรกซิมฮักบอกว่าเอาน้องแป้งขอถ่ายรูปสักภาพหนึ่งแล้วก็เรา
เออเออ
แล้วก็มีไมค์อยู่ในมือแล้วก็เอานี่เทนี้
ก็แบบ ใน ไม่ใช่โดยที่เราเป็นคนที่แบบว่าชอบเล่นกับเพื่อนๆแล้วก็เป็นกันเองไปอยู่แล้วใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งเราก็แบบแซวกันเล่นแบบ
เออ เออ เออ
ส่งเข้าประกวดอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็คิดในใจว่าไหนๆเราก็ ให้ทุกคนแนะนำให้รู้จักกันไปเลยอย่างเงี้
นั่นแหละ
ยก็แค่
คอนเทนต์เรามันมาไวมาก
ไวกว่าที่คิด
เออมันมาไวมากเลยนะไม่ได้แบบว่าจัดไว้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนี้ไม่ได้จัดแบบเหมือนที่
มันมาอัตโนมัติเลย
อืม
ที่เราไปงานอันยังก็พระมหาเนาะพระมหาจะจัดงานไว้เลยเนาะว่าเออต้องประชุมต้องนู่นนี่นะแต่อันนี้มันมาแบบ
อืม คือแบบเอาจริงๆแล้วถ้าเราจัดเนี่ยมันจะไม่โอเคเท่ากับที่เราไม่จัดนะ
เออ ใช่เพราะว่าเราต่างคนต่างมากันเนาะ
เออ
ต่างคนต่างมาต่างคนต่างคิดกันอะถ้ามาอยู่ตรงนี้คิดได้อะไรก็ต้องนำเสนอออกไปอะ
อืม
แต่ว่า
อย่าพูดเลยเมื่อวานเนี่ยอะไรนะโบฮองเนี่ยไปนอนอยู่ที่บ้าน จะไปตลาดเอ้าเราก็คิดว่าเขาเตรียมกันมาหมดแล้ว
เออ
ไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ที่ไหนได้ คือปกติถ้าเราไปจ่ายตลาดใช่ไหมเราก็ต้องแบบแบบจด
เออ จุด
เตรียมจน
อันโน้นผักอันนี้อันนี้อันนี้แบบจดไปใช่ป่ะเอ้าไปแบบรายการสดเลยไปรายการสดเลย
เออ อัน <laughs>
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรหมด
อันนี้สุดๆเลย
แล้วก็แบบจ่ายก็แบบพุบพับกลับมา
อยากได้อะไรก็เอามา
แต่ก็แบบครบนะครบทุกอย่างเนาะ
เหรอ
ครบทุกอย่างแล้วก็ดูยังมีเหลือให้กินอยู่ตอนเช้านะบาร์บีคิว
เหลืออยู่มาก็เนาะ
อืม
บาร์บีคิวยังเหลือ
สปาเกตตี้ของหอมพองกับหอมหอมหนุ่ม
คือเมื่อวานคือแบบเป็นเซอร์ไพรส์มากคือพี่นนล่ามาด้วยเนาะเซอร์ไพรส์มาก
<laughs> สปาเกตตี้ ใช่
อืมสาวนวลล่า
ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมา
อืมเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าน้องบัวหองไปเชิญถึงที่บ้านไงว่าเออวันที่ 1มันมีงานนี้นะมานะมาจริงๆนะแบบเนี้ยพี่เขาก็เลยตามมาเลยนะ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เขาไปคุยอะไรกันตั้งไหนก็ไม่รู้นะ <laughs>
<laughs>
แล้วก็วันนี้จะกลับบ้านแล้วใช่ไหม
จะกลับบ้านแล้วค่ะมานอน2 คืน <laughs> 2 คืน
ทำไมไม่อยู่แบบนานนานแบบนานๆทีมาเชียงตุงอ่ะ
คือที่ร้านอ่ะมัน ต้องเฝ้าร้านทุกวันแล้วก็ตอนนี้ให้แม่เฝ้าถ้ามา
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยวันที่มาก็3 วันแล้ว
อืมอืม
ปิดร้าน3 วันแล้ว
เออเหรอ
<laughs> ก็วันที่มาเมื่อวานวันนี้
เปิด เออเปิดร้านอะไรอ่ะ
ร้านกาแฟก็เปิดเมื่อก่อนเปิดที่ท่ารถสามเหลา
เออ
แล้วก็สามเหลาปิดไปก็เลยย้ายมาอยู่ที่ห้องแถวพี่เคยเขา
อ๋อ
ก็เลยขายอยู่ติดๆอะไรนะที่
อ๋อ
ใหม่เขาไปเอากล้องอะ ติดๆกันเลยอะ
อ๋อ
ที่ญาติของใหม่ อยู่หลังตลาดสันทรายนั่นแหละ
หลังตลาดแสนทรายเหรอเออไปเที่ยวอยู่นะตลาดแสนทรายอ่ะ
อืม ใช่ ตลาดสันทรายแล้วก็มาอีกนิดเดียวเองบางทียังเดินไปตลาด <laughs> มันใกล้
อ่า
ใกล้มาก
อันนี้นะคะยูทูบเบอร์
ตกเลย
ท่าขี้เหล็กสองท่านเนาะมา <laughs> แล้วก็พี่อินจะเป็นคนกินเจเนาะไม่กินเนื้อไม่กินสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
กินเจเจ
กินเจเจ แล้วก็ เราก็เลยมีโอกาสได้มานอนที่บ้านน้องโมหองกับ
กินเจเจเลยนะ
สองท่านนะคะ
ใช่วันเมื่อวานนี่โหเต็มร้านบ้านบนบ้านของบัวหองเลยนะแต่ไม่ได้ถ่ายให้พี่ได้ดูนะ
ยูทูบเบอร์สองท่านนะคะ ใช่ค่ะ <laughs> มันเป็นการส่วนตัวจริงๆ
เต็มบ้านเลย
คือแบบไม่คิดไม่ฝันไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มานอนแบบกับน้องแป้งอีกแล้วก็กับ
นอนใช่ไหม
พี่เหมยอีกนะ เอาจริงๆมั้ยเราไม่ได้มีเฟซกันเนาะเราก็แค่มี
อืมไม่มี
YouTube กันไม่ได้คุยกันแบบนี้คือตอนเนี้ย
อืม ไม่เคยคุย
เราคุยกันคือแบบเหมือนสนิทกันมาก
มันสนิทมาก
กินได้เหินเดียวเรานั่งรอ
อ๋อ
ฮะตำเนี้ยตำนี้ต่างกัน
คือตอนเช้าเราก็ต้องกินข้าวก่อนค่อยแยกย้ายกันเนาะ คือ
คนไหนก็
ตำนี่ก่อนแหละตำนี่ก่อนแหละเนาะ
บ่ได้อะ คนไหนกินเนี่ย
เดี๋ยวเก
คือเดียวอันนั้นนั่นสุกมันก็มีกันเอากัน
นั่นซุกก็เขาโคพักเผาผิวแท่ง
อ๋อจ้า
กินอ่ะเขาเดี๋ยวกินอ่ะเขาลงมือนี่บ้านเขียนที่แก้ลูก
โอ้
อันนี้เอาไว้ใส่ยัง
วันนี
จะใส่พักโค
้เราจะกินข้าวตอนเช้าก่อนนะคะน้องแป้ง
โอ้อันนี้ไก่บ้านนี้เลย
ไก่อะ
แม่เขาลงทุน
ไก่เนื้อนี่ไก่เนื้อเดียว
ไก่นั่นเดียว
ก็เนื้อเหนียวอ่ะ
ไก่ ตีนี้เป็นห่วงไก่เนื้อเหนียวอันนั้นเป็นห่วงไก่หยาบอีกว่ะ
พยายามนะ
ไก่หยาบอ่ะมันเกี่ยวหยาบอ่ะ
เอ้ยมาหนูรู้นั่นก็พิษรู้อะไรนะ
ไหน
ไก่ยามนั่นก็พิษรู้
อันนี้คือมันแก้ว มันแก้วนะมันแก้วนะ
ฮะ
มันแก้ว
อันไหนอันนี้
อันเนี้ยภาษาไทยได้ไง
มันแก้ว
เออมันเกี่ยวนั่นแหละภาษาไทย
มันแก้วเหรอ
แต่ว่าภาษาลื้อ
ภาษาไทย
เราขยับไปหน่อย
มะขตุ้มมะขตุ้ม
มะขาตุ้ม
มะขตุ้ม
ขยับ
ภาษาลื้อมะขาตุ้มเนาะ
เอาของตรงนี้
อันนี้นะพี่ๆทุกคน
มันจะได้เห็นด้วยไง
มะขตุ้ม
ภาษาลื้อไตดื้อจะพูดว่ามะขาตุ้มเนาะ
โอ้ย
แต่ไตเหนือจะเรียกว่ามักตำออกนะ
โอ้ตำออกนะ เมื่อวานใครเรียกนะ
<laughs> แต่ภาษาไตจะเรียกอีกนะถูหัวใช่ไหม
โถโหแต่
ถู
ถูหัว
ภาษาคืนนี้โถกินโห
กินหัวนี่มันกินหัวอะไรนี่แหละ
นั่นแหละ ภาษาของเราจะเรียกไม่เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
อันเนี้ยอย่างนี้อย่างเดียวอ่ะจะเป็นชื่อประมาณเป็น 4-5 อย่างเลยนะ
ลูกเขากำลังจำผ่านนะไปลูกถ่ายคลิปกันนี้
ถั่วตำออกอะไรนู่นนี่นั่นอะไร
ลูกกันนี้มันปองเราชุด
อันเนาะ โอ้ย
ที่ไหนสุกันนังที่ไหน
ถ่ายไปไหนต่อมา
กันนั่งเล่นนะ
<laughs>
หาว่านาเกี่ยวกัน
มันแตกใส่อะ
นี่แตกใส่กัน
เกือบ
ปองนะซ้ำ
<laughs> กินข้าวกินข้าวนะจ๊ะ แม่ก็ตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้เราเลย
เดี๋ยวจะชิม อะไรนะคะ น้ำจิ้มของสาวทักขิเหล็กหน่อยสาวเมืองยองนี่
ยังไม่น่ากินเลยเนี่ยเดี๋ยว
ค่อยไปอีกทีหนึ่ง
สาวท่าขี้เหล็ก
ชอบพริกไหมคะ
อันนี้สาวท่าขี้เหล็กเป็นไตลื้อใช่ไหม
ค่ะลื้อค่ะเป็นลื้อ
อันนี้สาวไตลื้อเมืองยอง
เป็นลื้อ สายไตลื้อเมืองยอง ไตยอง
ยองยองเหมือนกันนะ
ใส่ยอง
โอ้ไม่ถุงเรามีไหมคะ
แต่มาฝึก
กี่โมงแล้ว
ค่ะ
ใช่พี่เหมยออกกี่โมงอ๋อ11ออก11รถออก11จ้า อ๋อ บ๊ายบายกล้องนะ
11 โมง 11โมงอ๋อ
เดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่อะไรนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ถ้าได้ไปท่าขี้เหล็กเดี๋ยวจะติดต่อไปนะเพราะว่าไปท่าขี้เหล็กบ่อยมาก
จ้า มาท่าขี้เหล็ก ใช่มาท่าขี้เหล็กก็ ใกล้ตลาด
<laughs>
หาไม่ยาก
จ้า
อยู่ตลาดได้เหรอติดแล้วก็มันก็ใกล้นะไม่ติดเท่าไหร่นะ
ไม่ติดเท่าไหร่นะใกล้ๆแบบพี่สองคนเขาใกล้กันไหม
มันใกล้อ่ะเพราะว่าต้องเดิน ไม่ไกลอยู่ใกล้กันนะ
ใกล้กันอยู่
ไกลอยู่ไปก็
กี่กิโล
ตอนนี้เราก็เป็นการ
ไปก็10 นาทีมีอยู่นะ
ล่ำลากันเนาะล่ำลากันไป
เพราะว่ารถมันเยอะ
ตั้งแต่เมื่อคืนถึงวันนี้เนาะเราก็ได้มาเป็นเพื่อนกันรู้จักสนิทกันแล้วเนาะตอนนี้
ใช่ค่ะเหมือนสนิทมากเลยนะ
<laughs> สนิทมากเลยแหละ
เหมือนรู้จักมาก่อนอะ
นี่ นี่ไงที่อยากมานอนอยากมานอนคืออยากจะสนิทกันไงอยากจะแบบ
ได้ค่ะ คือ
รู้จักกันอะ
คนที่เหลือ มี6 คนเนาะที่ยังนอนด้วยกันนะคะ6 คน7 คน
เออ ใช่นอนด้วยกัน 6 คน
ที่เหลือเขาก็แยกย้ายกันกลับ
วันนี้เหงาแน่เลย
วันนี้เหงาได้เลยมาหัวหัว
ไม่มีคน
ต้องมาของเงา
ไม่มีใครมาอยู่ด้วยแล้ววันนี้
<laughs>
ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
เมื่อวานนี่โอ้คึกคักเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่เมื่อวานนี้เตรียมที่นี่เลยเนาะ
เต็มเลย
อ๋อค่ะยินดี
เมื่อนายแม่
เออ
<laughs>
ยินดีโอ้ถูกครั้ง
นี่ค่ะแม่ค่ะ
แม่ก็แบบโอ้โห
ก็
คือวันนี้นะคะพี่เหมยก็จะกลับใคร
รถออกแล้วก็ แยกย้ายแล้ว
ลืมอะไรไหม
น้อยๆเยอะนะ
ฮะ
ใครลืมอะไรไหมแบบ
อ๋ออันของนี่ไม่ใช่ส่งก่อนไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยไปเอา ขอบคุณนะ
ไม่กลับ น้องเฟิร์นมานอนที่นี่
เออเนี่ยเอาไปกินเออเอาไป
จะไปหาญาติก่อนนะคะ
ปลา
โอเคตอนนี้ก็โอ้โหนี่นะคะแดดจ้าแต่ก็อุ่นนะ
อุ่น
อยู่ในแดดอุ่นเพราะว่าหนาว
<laughs> หนาว
หนาวอยู่ใต้ขี้เหล็กนี่ออกแดดไม่ได้นะคะร้อนค่ะ
แต่คลินิกก็เหมือนเมืองไทยแล้วนะ
ร้อนหน่อยก็เย็นๆนิดๆ
อืม ไปแล้วนะคะหนึ่งคนหนึ่งท่านนะคะ
แล้วออกไปก่อนแล้ว1 คนเดี๋ยวเราก็ต้องไปเหมือนกัน
อ๋อ
อะไรอะ
เอาของย่างทุกคนนะ
นี่ก็อะไรนี่ก็ไอ้แม่แล้ว
เอาย่างรถไปกัน
แล้วอ่ะ
อ๋อแล้วที่ไหนกันแล้ว
<coughs>
แล้วอ่ะ
ได้แล้ว
อ๋อเอาตั้มที่ไหน สองโก้เขาไอ้นี่บออกตังนี่ ที่พี่บ้านเป็นการจำพ่อละ
โอ้ย ขนาดพูดร้อนเนี่ยนะ
โค้เขาปฏิเตะว่าจะมา
ประจานไปที่เมื่อตีได้ยังนี่
พ่อสองก็เขาออกตังเนี่ยอย่าพี่ห้องมันกันจะ โค้งก็เต็มอ่ะ
ก็จับโค้งกันนะตัวประจานไปที่เมื่อตีได้ยัง
เจอ
แล้วหนานะ
ไม่สองขึ้นแค่นี้
เปิดหนาว
เสีย
เปิดหนาวหนาวดิ
เออมันหนาวดิสมหอนนี่พามจังหอมเนอะ มันหนาวดิ เดินนาก็เลยแต่กี้น่ะเลย
นอน
เนาะแต่กี้ก็เลยเยอะใส่หอนอยู่
น้อยแม่นะ พี่เมย์ก็หลายป้องไม่เอาน้องวันไหน
เออ
เออ
ได้ปีนะ
โอ้ย
ไอพี่ได้เมื่อเนี่ยเนาะ
เสื้อพี่เปี้ยงลูก
อ่ะ
เสื้อพี่เปี้ยงลูกเอาใส่ท้องย่างกันมือเลย
อ่ะ
ซื้อ
เสื้อที่เขากันน่ะ
ชุดอะ
เออ
เออไปแล้วนี่
โอ้ยยังไม่ได้ใส่เลย
วันนั้นใส่แล้ว เมื่อวานวันนั้นไงวันคืนนั้นไง กินแล้ว
จะกินแล้วจะไปนู่นแล้วอ่ะ
ใส่ก็แล้วอ่ะ ลายอันนึงตั้งนานอันนึงตั้งนานแล้ว ยินดีน้ำน้องเนอะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เออไม่รู้เตรียมทำก็ดีออกมา
ไปยืมสุด
แต่ไม่นั่งแป้ง
น้องแป้ง
แม่เอามาให้เลย ยินดีค่ะ
เออ
เขาได้ของด้วยนะเขาได้ของด้วยนะ เขามีของด้วยนะ
ได้ทุกอย่างกลับบ้านเลย
กลับบ้านแล้วเลย
มีเจ้าผังเจอ นี่เป็นเบอร์กลางมีเจ้าผังให้เจอลุยมา
พอไปเลย
เออ
ก็เจอกันแทน
ใจว่า อาจจะเจอภูมูภูก็อาจจะเจอกันอยู่กันเออนั่นแหละ
อ๋อ
<laughs> ปะเต้เนาะ
ยินดีเนอะ
เอาเดี๋ยวแกส่ง
เออน้องเหมย
เออขึ้นรถทางนั้น
ถือโอกาสส่งตรงนี้นะไม่ไปส่งที่หน้ารถท่ารถแล้วนะ
<laughs> ไม่ได้ไปท่ารถโดนหน้าปาก
<laughs> เออรอหน้าแป้น้องแป้ไม่
หน้าปาก
โอ้
ได้ไปด้วยแล้วนะ
ปากซอย
สามดาวออกมาขอขี่สามดาวมือ
เออ
อ๋อเวลาเพื่อน
เลยกะ
กี่สามเนาะ
มาดีมันได้มาออกเมื่อไปคนนี้กะ
ประมาณ10 นาที
อืม
อ๋อ
เดินลงมาก็
เออเออเออ ก็เดินทางปลอดภัยนะ
โอเคบ๊ายบายสวัสดีทุกช่อง
เดี๋ยวไว้เจอกันนะ จ้ายินดีที่ได้รู้จักกันนะ
หลอดลา
เดี๋ยว
<laughs> จ้าโอเคจ้าตอนนี้เราก็ถือโอกาสล่ำลากันตรงนี้เนาะเพราะว่าเราส่ง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
พี่ๆเขาไปหมดแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะกลับหมดแล้วเหลือเราสองคนตอนนี้อยู่ต่ออยู่ต่อ
เออ กลับหมดแล้ว <laughs> อยู่ต่อ เดี๋ยว น้องทิพย์มีงานเนาะถ้าไม่งั้นวันนี้ก็จะตามเขาไปนั่นแหละแต่ว่ามีงานแต่ว่าน้องหวงนี่เดี๋ยวพี่เขาอาจจะมารับอีกที
ค่ะ อ่า อาจจะมารับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะไล่ไปไหมอะไรประมาณนี้ไม่แน่ใจนะคะ
เออจะได้ไปไหมเนาะ ไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็คือเหงาๆอยู่บ้านไปก่อนนะคะเดี๋ยว
ใช่ เมื่อวานแบบเฮฮาสนุกมากเลยค่ะ
<laughs> สนุกมากก็ไว้ติดตามกันนะคะวันนี้น้องทิพย์ก็ขอตัวลาไปก่อนล่ำลาน้องโว
ค่ะ หัวหอง
หอง เอ้ย <laughs> น้องโวหองตัวตรงนี้เลยนะคะก็ส่งกันหมดแล้วก็ล่ำลากันตรงนี้เลยนะคะพี่ทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ก็ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องทิพย์เนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
<chuckles>